จังหวัดน่าน เปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 เพื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยทุกคน ในวันนี้รัฐบาลได้เริ่มดำเนินโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ โดยสามารถเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 เพื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยทุกคน ทั้งรายเก่าและรายใหม่ได้ลงทะเบียน สำหรับผู้ลงทะเบียนแล้วต้องผ่านคุณสมบัติที่กำหนด โดยจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานที่มีการลงนาม MOU และจะประกาศผลผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและเริ่มยืนยันตัวตนผ่านบัตรประจำตัวประชาชนภายในเดือนมกราคม 2566 โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ระยะที่ 5 เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 โดยจะประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติและให้ยืนยันตัวตนในช่วงเดือนมกราคม 2566 ส่วนการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบต่อไป สำหรับคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินเงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ต้องไม่มีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ ที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน 1,500,000 บาท หรือเงินกู้ยานพาหนะรวมไม่เกิน 1 ล้านบาท ทั้งนี้ประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทางคือ ออนไลน์เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และจุดรับลงทะเบียน สำนักงานคลังจังหวัดน่าน ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธกส. สำหรับกลุ่มผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 พร้อมทั้งประกาศผู้ที่ผ่านคุณสมบัติในเดือนมกราคม 2566 และสามารถเริ่มใช้สิทธิผ่านบัตรประชาชนในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 พร้อมยกเลิกบัตรสวัสดิการของรัฐแบบเดิม